สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอเรือใบอีกครั้งครับ สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกคนครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆผู้ติดตามของผมทุกท่านครับ โอ้ผมนี่ดีใจมากครับ ในคอมเมนต์นะครับที่แฟนๆนี่มาให้กำลังใจผมนะครับ ในการทำคลิปนี่ครับทำคลิปให้กับทางทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่เอครับ พี่ตั้มครับ พี่กำพลนะครับ พี่นิกครับทุกคนแล้วผมขอบคุณจริงๆครับ ที่ติดตามครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดครับ ให้ผมทำคลิปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเรื่อยๆครับ ผมจะทำออกมาให้ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็ ให้มันแบบโอเคกว่านี้ครับ ที่เป็นอยู่ครับ ผมจะทำให้ดีขึ้นครับ แล้วก็สำหรับคืนนี้ครับ เริ่มต้นกันเลยครับ คืนนี้ครับทีมเราครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันครับ ก็คือทีมเราจะบุกไปยังสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมครับ ก็ ทีมเรานี่เตรียมกระสุนไว้แล้วครับ ก็ผมได้ยินข่าวมานะครับว่าทีมเรานี่ตอนนี้ไปก็ไปขอกระสุนทางเกาหลีเหนือนะครับ มาแล้วนะครับเป็นนิวเคลียร์ด้วยครับ เพื่อจะยิงทางไก่เดือยทองครับ ก็ ไม่เดือยก็ปีครับที่จะหักในคืนนี้ครับสองอย่างเนี่ยครับ พูดเล่นนะครับพูดเล่นนะครับ <laughs> มาเริ่มต้นกันเลยครับ โปรแกรมพรีลีกครับ week ที่เก้าครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับคืนนี้นะครับ ก็โหดีใจมากครับพรีลีกจะเริ่มต้นแล้วครับ เพราะว่าช่วงพักเบรกทีมชาตินี่ผมรู้สึกเหงามากครับ ไม่อยากดูครับทีมชาติครับ อยากดูแบบฟุตบอลสโมสรมากกว่าฟุตบอลพรีลีกเนี่ยครับ ก็ week ที่เก้าก็เริ่มต้นกันเลยนะครับ จะมีกันทั้งหมด สิบ คู่ครับ ก็คืนวันเสาร์ครับ เริ่มต้นที่คืนวันเสาร์ก่อนนะครับนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีครับ คู่ที่สองครับแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันครับ คู่ที่สามครับบิ๊กแมตช์ครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับ และก็คู่ที่สามครับคู่สุดท้ายครับคู่ดึกของคืนวันเสาร์ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับ และก็มาคืนวันอาทิตย์นะครับฟูแล่มครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเอเวอร์ตันครับ และก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ และก็ คู่ต่อมาครับลีดยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลครับ และก็คู่สุดท้ายของคืนวันอาทิตย์ครับ ลิเวอร์พูลครับแชมป์เก่าครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้ผมมองว่าคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ครับที่น่าดูครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ครับเพราะว่าเลสเตอร์นี่ถ้าพูด ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ผมมองว่าเขานี่ชอบพุ่งล้มมากครับในเขตโทษนะครับ ก็ลิเวอร์ต้องระวังในจุดนี้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่ากองหน้าของลิเวอร์น่าจะเอาอยู่ครับ เพราะว่า ผมคิดว่าลิเวอร์แลกแน่นอนครับ เพราะว่ากองหลังเขาขาดอยู่ครับ ผมคิดว่าลิเวอร์เอาชนะได้ครับ แล้วก็ มา Monday Night ครับคือวันจันทร์ครับเบิร์นลี่ครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซครับและก็อีกคู่นะครับวูฟแฮมตันนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเซาท์แฮมตันนะครับโอ้เซาท์แฮมตันนี่ต้องบอกแล้วว่าชั่วโมงนี้นี่ฟอร์มร้อนแรงจริงๆครับ แต่มาเจอวูฟในนัดนี้ครับไม่ใช่งานง่ายครับเพราะว่ากุนซือนูโน่เอสปิริโตซานโตนี่คือสุดยอดแห่งกุนซือเหมือนกันนะครับ ก็ week ที่เก้านี่แน่นอนว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับสำหรับตำแหน่งจ่าฝูงหรือตำแหน่งในตารางคะแนนนะครับของทีมต่างๆครับจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับใน week ที่เก้าเนี่ยครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยครับเรื่องแรกครับที่ผมจะพูดนะครับก็เป็นเรื่องของเป๊ปกาดิโอล่าครับ ก็ทุกคนก็รู้กันไปแล้วครับว่าเป๊ปกาดิโอล่าครับได้ขยายสัญญากับทีมไปครับสองปีครับ ออกไปอีกสองปีครับสำหรับเป๊ปกาดิโอล่าครับโดยค่าเหนื่อยของเป๊ปกาดิโอล่าครับจะได้ถึงยี่สิบสองล้านปอนด์ต่อปีนะครับโอ้โหเยอะมากครับต้องบอกเลยครับว่าเยอะจริงๆครับ ก็เพิ่มจากเดิมถึงห้าล้านปอนด์นะครับ ปกติแล้วนี่เป๊ปกาดิโอล่านี่รับอยู่สิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับ ส่วนทาง สโมสรนะครับก็ได้เพิ่มในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเป็นยี่สิบสองล้านปอนด์นะครับ และก็ถ้าเป๊ปกาดิโอล่าสามารถพาทีมได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ สโมสรจะได้โบนัสอีกสิบล้านปอนด์นะ ปกตินี่สโมสรจะให้เป๊ปอยู่ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะแต่นี่บวกเข้าไปอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์นะเป็นสิบล้านปอนด์นะโอ้โหเยอะจริงๆครับ นี่ถ้าเป๊ปกาดิโอล่านี่พาทีมได้แชมป์ทั้งสองถ้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะฟาดไปไม่ก็ประมาณสี่สิบล้านปอนด์นู่นครับเยอะกว่านักเตะด้วยครับโอ้โหเยอะจริงๆครับเป๊ปกาดิโอล่าเป็นกุนซือที่ ค่าตัวนี่สุดยอดแล้วแต่ก็ต้องยอมรับครับผลงานที่เขาทำมาครับถ้วยที่เขาได้มาทั้งหมดครับเป็นฝีมือล้วนๆนะสำหรับเป๊ปกาดิโอล่าครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันแล้วครับ สำหรับความพีคครับในคืนนี้ครับ แล้วก็มาเริ่มต้นบทสัมภาษณ์กันเลยครับ ก็เอาเฉพาะจุดพีคๆนะครับก็เริ่มต้นกันเลยครับก็ตอนแรกครับตอนเริ่มต้นสัมภาษณ์กันมาครับ โอ้โหต่างคนต่างนี่ยกย่องกันเลยครับแป๊บนี่ยกย่องครับว่าโชเซ่มูรินโญ่ครับเขาทำทีมได้ดีมากครับแล้วก็ปีนี้ครับสเปอร์มีโอกาสที่จะได้ลุ้นแชมป์ครับเขาก็ยกย่องนะครับ ให้กับโชเซ่มูรินโญ่ครับแล้วก็ยอมรับว่าโชเซ่มูรินโญ่ครับไม่ว่าจะไปทำทีมไหนครับก็จะ ทำผลงานได้ดีทุกทีมครับนี่คือแป๊บยกย่องมูรินโญ่ก่อนครับและก็มูรินโญ่ก็ได้ออกมายกย่องเป๊ปกาดิโอล่าเช่นกันนะครับว่า เป๊ปกาดิโอล่าครับ เขาดีใจมากครับที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาต่อสัญญาครับและอยู่กับ ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราต่อไปนะครับโดย จะได้เป็นคู่แข่งของเขาต่อไปนะครับเขาก็ยอมรับว่านี่คือกุนซือระดับโลกครับ พรีเมียร์ลีกต้องการกุนซือระดับโลกแบบนี้ครับอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกครับ คือโชเซ่มูรินโญ่ก็ได้บอกครับว่าต่อให้เอาปืนไปจ่อหัวทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเพื่อที่จะให้เขาเซ็นสัญญา เขาก็ไม่มีทางทำครับถ้าเขาไม่มีความสุขจริงๆครับ โดยมูรินโญ่นี่ได้บอกครับว่าสาเหตุที่เป๊ปเซ็นสัญญาก็เพราะเขามีความสุขจริงๆกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนแรกนี่คือว่า ต่างคนต่างยอมรับครับพูดถึงกันและกันนี่ดีมากเลยครับแต่มาจุดพีคในตอนหลังครับ ก็มูรินโญ่เริ่มต้นก่อนครับเขาก็ได้บอกนะครับว่า เขายังจำได้ครับนัดที่แล้วครับที่เขาชนะเราไปสองประตูต่อศูนย์ครับในนัดล่าสุดที่เจอกันในเดือนกุมภาพันธ์นะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับเขาบอกว่าทีมเขานี่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะ แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะครับ แล้วก็เขาได้บอกครับว่าเขาก็รู้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่เขามั่นใจในทีมเขาเหมือนกันนะมั่นใจที่ว่าจะเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในคืนนี้ครับ ก็ ลองย้อนไปดูครับแฟนๆลองย้อนไปดูในวันที่เราแพ้ทางสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะโปรแกรมนี่ไปสถิติสถิตินี่โอ้โหเละเทะเลยครับเราแพ้ก็จริงครับเขาได้ยิงเราสามครั้งนะ เรานี่ยิงเขาประมาณยี่สิบกว่าครั้งครับแต่เรายิงไม่เข้าครับเขานี่โอ้โหตั้งรับและสวนกลับอย่างเดียวครับ คือตอนนั้นมูรินโญ่นี่ใช้แบบตั้งรับอย่างเดียวครับในตอนนั้นนะผมยังจำได้เลยครับผมยังงงว่าโอ้โหทีมเราแพ้ได้ไงครับไปดูสถิตินี่โบงงครับ แล้วก็มูรินโญ่ก็ได้กล่าวโจมตีเราทันทีครับหลังจากที่พูดในข้อนี้มาครับเขาก็ได้บอกนะครับว่ามีผู้จัดการทีมครับ บางสโมสรครับ ได้ไปกดดันทางแกรี่เซาเกตครับ ในการไม่ให้นักเตะของตัวเองครับลงเล่นในทีมชาตินะครับก็คือไปกดดันทางแกรี่เซาเกตครับแล้วก็เขาย้ายแกรี่เซาเกตออกมาบอกครับว่ากุนซือคนนั้นคือใครครับที่โทรไปคุยกับแกรี่เซาเกตครับเพื่อดึงนักเตะของตัวเองกลับมาเล่นให้กับทางสโมสรครับ ก็แน่นอนครับเขาก็รู้ว่าพรุ่งนี้ครับก็คือคืนนี้ครับ ลาฮิมสเตอร์ลิงครับจะได้ลงสนามเจอกับสเปอร์แน่นอนครับเขาก็ ที่เขากล่าวมาหมดก็คือลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับเขาได้กล่าวไว้แบบนั้นนะครับนี่คือคำกล่าวของโชเซ่มูรินโญ่ครับ แล้วก็มาทางเป๊ปกาดิโอล่าบ้างนะครับเป๊ปกาดิโอล่านี่เขาได้พูดถึงศักยภาพของนักเตะก่อนนะครับในเบื้องต้นนะครับเขาก็ได้พูดนะว่าเขาพอใจผลงานของนักเตะทุกคนของเขาครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รันตอเรสครับไม่ว่าจะเป็นฟินโฟเดนครับลูเบนดีแอสครับ เควินเดอะบอยครับ กาเบรียลเซซุสครับ ทุกคนที่ไปรับใช้ทีมชาติครับ เขาบอกว่าโอ้โหเขาประทับใจผลงานมากครับกับนักเตะของเขาครับที่โชว์ผลงานได้อย่างสุดพีคเลยครับสำหรับนักเตะของเราเนี่ยครับก็เป๊ปก็ได้บอกนะครับว่า เราต้องดูกันยาวๆครับ เรามองสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับเรามองนัดต่อนัดครับในการเล่นนะครับ และเราจะรู้ผลครับในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ว่าผลจะออกมายังไงครับเราจะทำให้ดูครับ ว่าสุดท้ายครับเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนครับนี่คือคำกล่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับแล้วก็เขาได้กล่าวสวนทางโชเซ่มูรินโญ่ครับเรื่องที่ว่ากล่าวหาว่าเรานี่ไป บีบกดดันทางแกรี่เซาเกตนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาก็ได้ตอบสวนกลับไปนะครับว่า ผมไม่อยากพูดเรื่องนี้มากมายครับกับไอ้หมอนี่ครับ เป๊ปบอกครับให้มูรินโญ่ไปพูดคุยกับแผนกแพทย์ของอังกฤษครับหลังจากมูรินโญ่พูดว่าเราไปกดดันทาง เอฟ เอ ถอนตัวราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ มูรินโญ่ครับต้องคุยกับหมอประจำทีมชาติอังกฤษครับและหมอของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับ ยกเว้นว่าบางทีครับมูรินโญ่ครับเป็นหมอเสียเองครับ ผมก็ไม่รู้ครับเป๊ปบอกครับ เป๊ปเขาบอกแล้วว่าเขาไม่รู้ครับว่ามูรินโญ่เป็นหมอหรือเปล่าครับเลยรู้เบื้องลึกถึงขนาดนี้ครับ ก็นี่คือคำกล่าวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ได้สวนทางโคเซ่มูรินโญ่ไปนะครับก็สองคนนี้นี่แน่นอนอยู่แล้วเป็นคู่กัดกันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับผมยังจำได้นัดที่แล้วที่เราแพ้นี่โอ้โหมูรินโญ่นั่งหัวเราะเราครับวันนี้ผมคิดครับ ระเบิดนิวเคลียร์จากเกาหลีเหนือครับ จะยิง ไม่เดือยครับก็ปีครับหักไปข้างครับคอยดูครับคืนนี้ครับเราจะเอาคืนครับ ก็ นี่คือบทสัมภาษณ์ของทั้งสองคนครับแล้วก็มาที่บทสัมภาษณ์ของนักเตะของเราครับอเมริกลาปอตครับออกมากล่าวนะครับว่า เขาครับหวังว่าทีมเราจะชนะในคืนนี้นะครับ เรารู้ว่าอเมริกลาปอตพูดนะครับเรารู้ว่ากองหน้าของเขานี่ดีมากครับทั้งสามคนครับไม่ว่าจะเป็นแกเรตเบลครับแฮร์รี่เคนครับหรือว่าซอนเฮืองมินครับสามคนนี้เป็นสามประสานที่น่ากลัวมากครับ แต่เขาก็ได้บอกนะว่า ตอนนี้ครับกองหลังของเรานี่แข็งแกร่งมากครับและก็แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่แล้วมากครับ นี่คือคำพูดของอเมริกลาปอตนะครับแล้วก็ลาปอตได้กล่าวเสริมด้วยนะครับว่า กองหลังของเราครับจะเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับคืนนี้ครับเพราะว่ากองหลังของเรานี่มีทางรูเบนดีแอสครับที่มาจับคู่กับลาปอตแล้วครับแล้วก็มีทางคายวอลเกอร์ครับด้านซ้ายนี่เป็นเจาคันเซโร่ครับโอ้โหสุดยอดครับก็คือ ลาปอตนี่มั่นใจครับว่า ชุดหลังของเขาจะเอาชุดหน้าของสเปอร์อยู่ครับและเขาพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยครับว่าคืนนี้ครับ เราหวังว่าเราจะเก็บ clean sheet ได้จากทีมสเปอร์ครับโอ้โหสุดยอดครับลาปอตยอมรับครับถ้าคืนนี้คุณเก็บ clean sheet ได้คุณเอาหัวใจผมไปเลยครับอเมริกลาปอตครับ แล้วก็มาต่อเลยครับ ก็เป็น ความพร้อมครับของทั้งสองทีมนะครับก่อนการแข่งขันนะครับก็เริ่มต้นที่ ไก่เดือยทองก่อนครับสเปอร์นะครับสเปอร์ครับตอนนี้ครับอยู่ในอันดับสองของตารางคะแนนนะครับ โดยแข่งไปทั้งหมดแปดนัดครับชนะห้าครับเสมอสองครับแพ้หนึ่งครับมีสิบเจ็ดคะแนนครับ แล้วก็ทีมมาเยือนอย่างทีมเราครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับอยู่ในอันดับสิบนะครับในตอนนี้ครับโดยแข่งไปเจ็ดนัดครับชนะสามครับเสมอสามครับแล้วก็แพ้หนึ่งครับ มีสิบสองคะแนนนะครับแล้วก็เก้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ไม่แพ้ใครนะครับก็คือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ ห้านัดหลังสุดครับที่เจอกันทั้งสองทีมนะครับสเปอร์ครับชนะไปสองครั้งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปสองครั้งครับแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับก็คืนนี้จะวัดกันครับว่าใครจะชนะครับเข้าวินชนะครั้งที่สามได้ครับ ก็ต้องรอดูครับว่า คืนนี้ใครจะเป็นฝั่งชนะนะครับก็ทั้งสองทีมครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะกันอยู่ครับชนะกันฝั่งละสองครั้งอยู่นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับคืนนี้ผมคิดว่าไม่มีผลเสมอแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับมันต้องมี ทีมใดทีมหนึ่งครับชนะครับและผมมั่นใจว่าทีมของเราต้องชนะครับในคืนนี้ครับ เราต้องส่งใจเชียร์ในคืนนี้ครับ เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีครับ ต้องส่งเสียงเชียร์ไปให้ถึงครับเอเดียสสเตเดียมครับ ก็คืนนี้มันครับมันแน่นอนครับ มาดูที่สภาพความพร้อมของทีมกันเลยครับมาเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับของสเปอร์ครับ ของโชเซ่มูรินโญ่ครับของ คนที่ว่าพูดมากนะครับโชเซ่มูรินโญ่ครับฟอร์มในลีกครับนัดล่าสุดครับเพิ่งบุกไปชนะทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยได้ประตู ในนาทีที่แปดสิบหกนะครับในนัดนั้นนะครับได้ประตูจากแฮร์รี่เคนนะครับเกือบเสมอไปด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเขามีดวงครับในจุดนั้นนะครับ สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ของเขานะครับจะไม่มีทางแมตต์โดตี้ครับเพราะว่านักเตะคนนี้ครับติดทางไวรัสโคโรนาครับก็คือโควิด สิบเก้า นะครับก็แน่นอนครับถูกกักตัวอยู่แล้วครับ และความพร้อมครับต้องทดสอบความฟิตของเอริกลาเมล่าครับและก็ทางแฮร์รี่วิงครับอีกครั้งครับวันนี้ครับก่อนลงเตะครับก็ต้องทดสอบความฟิตสองคนนี้ครับ ก่อนลงเตะในคืนวันนี้นะครับส่วนคนอื่นๆอยู่กันครบถ้วนครับ คาดว่าคืนนี้มูรินโญ่ครับจะมาแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะทิ้งแฮร์รี่เคนครับเป็นกองหน้าตัวเป้าครับเพียงคนเดียวครับแล้วก็จะมีสามประสานแดนรุกสามคนนะครับก็จะมีแกเรตเบลครับซอนเฮืองมินครับแล้วก็ตองกี้เอนดอมเบเล่ครับคือสามประสานแดนรุกของเขาครับเพื่อสร้างสรรค์เกมให้กับแฮร์รี่เคนครับนี่เป็นสูตรที่เขาใช้อยู่ทุกนัดอยู่แล้วครับก็ต้องมาในสูตรนี้แน่นอนอยู่แล้วครับสำหรับทาง สโมสรสเปอร์ครับของโชเซ่มูรินโญ่ครับ แล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดนะครับของทางฝั่งสเปอร์ครับคืนนี้ในประตูครับแน่นอนครับเป็นฮูโกโยริสครับ คู่เซนเตอร์ครับจะเป็นโทบี้อันเดอร์เวเลสครับจับคู่กับทางเอริกไดเออร์ครับแล้วก็แบ็คขวาวันนี้ครับเขาจะใช้ทางแซกโอริเยครับ แบ็คซ้ายนี่วันนี้จะใช้ทางเซอร์กิโอเลกินลอนครับนักเตะใหม่ที่มาจากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็กลางตัวรับสองคนครับวันนี้ครับจะใช้ทางมุสซาซิโซโก้กับบีแอร์ฮอยเบิร์กนะครับ แล้วก็สามประสานแนวรุกนี่ที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ครับแกเรตเบลครับซอนเนืองมินครับแล้วก็ตองกี้เอ็นดอมเบเล่ครับ ในตำแหน่งของตองกี้เอ็นดอมเบเล่นี่มัน มีโอกาสที่ทางมูรินโญ่นี่จะใช้ทางโจวานนี่ โลเซนโซได้ครับในนัดนี้นะครับก็ต้องดูว่าเขาจะใช้ใครในจุดนี้ครับส่วนกองหน้าตัวเป้านี่แน่นอนครับแฮร์รี่เคนครับ ก็ต้องรอดูครับในคืนนี้ครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของเขาครับผมมั่นใจว่าเขามาในระบบนี้แล้วก็ ในชุดนี้แน่นอนครับสำหรับทาง สโมสรสเปอร์ครับแล้วก็มาฝั่งทีมเยือนครับทีมเยือนของเรานี่แน่นอนอยู่แล้วครับน่ากลัวครับวันนี้พกปืนมา หลายกระบอกครับแล้วก็ลูกกระสุนนี่เยอะมากครับที่จะทำลายไก่ครับคืนนี้ครับ ก็ มาฝั่งทีมเยือนครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับล่าสุดครับในลีกครับเปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลครับแชมป์เก่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้แบบน่าชนะเลยครับเสียดายครับในนัดนั้นที่เควินเดอบรอยน์ยิงจุดโทษไม่เข้าครับก็จบลงไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วก็กลับมาพูดไม่ได้แล้วสำหรับความพร้อมนะครับ จะขาดเพียงเฟร์นันโยและนาธานอาเก้ครับ ที่ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ครับ ใน ส่วนของเฟร์นันโยนี่เขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วครับสำหรับเฟร์นันโยครับก็เขานี่มีอาการปวดท้องครับก่อน ลงสนามครับก็เมื่อวานนี้แป๊บได้ออกมาพูดนะว่าเฟร์นันโยนี่มีอาการปวดท้องอยู่ครับก็จะไม่มีในรายชื่อตัวจริงในวันนี้แน่นอนครับ ไม่ว่ารายชื่อตัวจริงหรือตัวสำรองครับส่วนเซโอกุนาเกโรกลับมาแล้วครับฝึกกับทีมเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับซ้อมแบบเต็มสูบด้วยครับสำหรับเซโอกุนาเกโรครับแล้วก็ เวกาลองเมนดี้ก็กลับมาแล้วครับอเล็กซานเดอร์ซินเจนโกก็มีโอกาสได้ลงในเกมนี้ครับเพราะว่าไม่ได้ถูกกักตัวโควิดนะครับผมจะบอกครับในสื่อต่างๆนี่ที่เขาไปวิเคราะห์ว่าโอ้โหซินเจนโกถูกกักตัวนี่ไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนนะผมก็งงครับผมเข้าไปดูวิเคราะห์ของสื่อต่างๆครับก็งงอยู่เหมือนกันนะ ก็แน่นอนครับว่าคืนนี้ครับ เป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แน่นอนครับในคืนนี้นะครับโดยมีสามตัวรุกครับคอยจบสกอร์ก็คือลาฮิมสเตอร์ลิงครับเฟอร์รันตอเรสครับแล้วก็พระเยซูครับกาเบรียลเซซุสครับก็คืนนี้พระเยซูครับจะฮัลโหลอีกครั้งแน่นอนครับ ฮัลโหลครับไปหาก็คือฮัลโหลนี่ท่านี้นี่มาจากเป๊ปกวาร์ดิโอล่าโทรไปหาเขานะครับก็คืนนี้ครับฮัลโหลไปหายูฮูโก้โยริสนะครับของสเปอร์ครับว่าฮูโก้ คืนนี้คุณจะเอากี่ประตูดี สองก็พอนะ แบ่งให้เฟอร์รันตอเรสสักลูกนะน้อง โอ้โหแบบนี้สุดยอดเลยครับ และก็คาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่ผมคาดนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ประตูครับแน่นอนครับเป็นอันเดอร์ซอนครับในประตูมือหนึ่งของเราครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ครับรูเบนเดียสกับคู่อามิริลาปอตครับ นี่คือคู่เซนเตอร์ที่ผมชอบมากเลยครับ แล้วก็แบ็คขวาเป็นทางคายวอลเกอร์ครับ แบ็คซ้ายครับเป็นจอคันเซโลครับ กลางรับวันนี้นะครับจะใช้ทางโรดลี่เฮอร์นันเดสเพียงคนเดียวครับ และก็ คู่ประสานตัวรุกครับ playmaker ตัวรุกสองคนนะครับ ก็จะใช้ทาง เค ดี บี ครับเควินเดอร์บอยครับ จับคู่กับฟินโฟเดนนะครับ ก็ผมฝากระแสนะครับ ในสื่อต่างๆนี่เขาคิดว่าอินคายกุนโดกันนะครับ จะจับคู่กับเควินเดอร์บอยครับ แต่ผมคิดว่าฟินโฟเดนจะจับคู่กับทางเควินเดอร์บอยมากกว่าครับ เพราะผลงานของเขาล่าสุดนี่โอ้โหต้องบอกแล้วว่าดีจริง ๆ ครับ และก็ผลงานของอินคายกุนโดกันในทีมชาติเยอรมันนี่ไม่ค่อยจะโอเคนะครับ ผมคิดว่าเป๊ปจะใช้ฟินโฟเดนมาเป็นคู่ประสานงานกับเควินเดอร์บอยครับ เพราะว่าฟินโฟเดนนี่เขาเป็นนักเตะที่ขยันมากครับ วิ่งทั้งเกมนะครับสำหรับคนนี้นะครับ สำหรับฟินโฟเดนนะครับ แล้วก็คู่ประสานแดมหน้าครับสามคนครับของทีมเราครับก็แน่นอนครับ หนูลิงครับลาฮิมสเตอร์ลิงครับ อยู่ด้านซ้ายครับ ด้านขวานี่จะเป็นทางเฟอร์รันตอเรสครับ ที่เพิ่งแฮตทริกมาในทีมชาติครับสามประตูครับ ยิงมานูเอลนอยเออร์ด้วยครับ โอ้สุดยอดครับ แล้วก็กองหน้าครับแน่นอนครับพระเยซูครับวันนี้จะลงทันไก่ครับ พระเยซูกาเบรียลเซซุสครับคืนนี้รอลงทันครับ ส่วนทางเซลกุนนาเกโลครับ คืนนี้อยู่ในตัวสำรองแน่นอนครับ ก็พี่บ่าวน่าจะได้ลงครับในครึ่งหลังนะครับ ก็ต้องรอดูครับในคืนนี้ครับ สำหรับทัศนคติหลังเกมครับสำหรับผมครับผมแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่ผมพูดแบบเป็นกลางนะครับ พูดเป็นกลางจริง ๆ ครับ เชื่อผมว่าผมพูดเป็นกลางครับ ก็คือ ผมมองว่าสเปอร์ครับเขาน่ากลัวจริงๆครับ เขาชนะมาสี่นัดครับในลีกครับ โอ้โหครับสุดยอดครับ ก็คือห้านัดหลังสุดที่เขาชนะถึงสี่ครับ เก็บได้สิบสองแต้มจากห้านัดครับสำหรับสเปอร์ครับก็เป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากครับ แล้วก็อยู่ในอันดับสองของตารางคะแนนด้วยครับสำหรับสเปอร์ครับ ก็คืนนี้นี่เป็นเกมที่ยากสำหรับทีมเราแน่นอนครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากเป๊ปกวาร์ดิโอล่านี่ขยายสัญญาครับไปสองปีครับ แน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ นักเตะครับมีความฮึกเหิมครับมีความกระหายครับที่จะโชว์ผลงานให้กับกุนซือเห็นนะครับในนัดนี้ครับ ผมคิดว่านักเตะของเรานี่จะเล่นถวายชีวิตแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ครับ นี่ผมพูดเป็นกลางครับ กลางมากครับ ผมคิดว่าทีมเราชนะครับสองประตูต่อหนึ่งครับ แน่นอนครับ สกอร์นี้ครับ ผมทายครับแฟนๆคิดเห็นยังไงก็ลองทายสกอร์มาได้ครับว่าสกอร์จะออกมายังไงครับ แต่สำหรับผมครับผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะชนะสองประตูต่อหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นครับ เพราะว่าเราเตรียม ลูกกระสุนปืนมาแล้วนะครับที่จะยิงไก่ครับในคืนนี้ครับ ไม่รู้ว่าเดือยหรือว่าปีครับที่จะหักในคืนนี้นะครับก็ต้องรอดูครับในคืนนี้ครับ ก็คืนนี้ครับ สวดมนต์ไหว้พระครับขอให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วครับก็มาอัปเดตให้แฟนๆฟังกันแล้วว่า สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนี่เป็นยังไงกันบ้างครับสุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆกดติดตามครับกดไลค์ครับกดคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมอัปเดต สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราเนี่ยครับต่อไปเรื่อยๆครับเพราะผมรักสโมสรแห่งนี้ครับรักมานานแล้วด้วยครับ รักมาแบบโอ้ผมนับไม่นับไม่ถึงแล้วว่ามันกี่ปีครับ ตั้งแต่ผมเรียนนู่นครับเรียนมมสี่มห้านู่นครับ ตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วครับ โอ้ผมรักทีมนี้มานานแล้วครับก็ ขอให้ทีมเราชนะครับไอชนะชนะแน่นอนอยู่แล้วครับเชื่อผมครับ สุดท้ายก็ขอลาไปก่อนครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ